อยู่ๆท่านเจ้าวาดโทรมาตั้งแต่เช้า 6:30 วันที่ 15 กันยา
ครับ ครับ
องค์พระอุเชนจะไปที่เรือนพระปัณณวิชญ์นะ หันหน้าไปทางทิศที่พระอุเชนประดิษฐาน
ครับ
ปรากฏภายใน3วัน7วันอาการเจ็บป่วยที่เดินไม่ได้หายเป็นปริดทิ้ง แล้วท่านก็อธิษฐานจิตเป็นพระพิฆเนศเป็นพระอุเชนที่สูญหายไปจริงก็ขอให้ตามเราไปสร้างบารมีที่วัดสวนขันแต่หากจะไปก็ขอให้เบาปรากฏลูกศิษย์ท่านตอบ
ครับ ครับ
เบา
เมื่อ EP ที่แล้วเราได้ฟังวิธีบูชาพระพิฆเนศในวันคเณศจตุรถีจากอาจารย์เชียงกันไปแล้ว วันนี้คุณโอมจะพาไปร่วมพิธีอัญเชิญพระอุเชนทร์องค์จริง จากวัดสวนขันนครศรีธรรมราช พระพิฆเนศคู่บารมีพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์สุดศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาประดิษฐานให้เราได้กราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลที่เรือนพระปัณณวิชญ์แห่งนี้ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการช่วงของดีเหลือเชื่อเหรียญพญาเต่าหัวมังกรรุ่นเสาห้ารับทรัพย์เงินไหลมาหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกพระเกจิผู้ทรงวิทยาคมแห่งแดนอีสานใต้ซึ่งเหรียญพญาเต่าหัวมังกรรุ่นนี้ถือเป็นรุ่นสุดท้ายที่ทันหลวงปู่แสนปลุกเสกก่อนท่านจะละสังขารเมื่อปี 2562 อายุ 112 ปีโดยเหรียญพญาเต่าหัวมังกรรุ่นนี้มีลักษณะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนหัวมังกรซึ่งเชื่อกันว่าพญาเต่าเรือนมีพุทธคุณด้านโชคลาภค้าขายส่วนหัวมังกรคืออำนาจและวาสนาและยังมีองค์พระสังกัจจายนั่งอยู่บนกองเงินกองทองมือทั้งสองข้างถือถุงเงินถุงทองรับทรัพย์ซึ่งหมายถึงโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์รวมถึงการเรียกลูกค้าอีกด้วยด้านหลังประกอบด้วยมหายันต่างๆมากมายอาทิเช่นยันเรียกทรัพย์ยันมหาลาภยันหัวใจพญาเต่าเรือนและยันมงคลโสรสซึ่งมีพุทธคุณคุ้มครองครอบจักรวาลเหรียญพญาเต่าหัวมังกรรุ่นนี้ประกอบพิธีพุทธาภิเษกกว่า 9 วาระโดยพระเกจิคณาจารย์จากทั่วฟ้าเมืองไทยกว่า 40 รูปสนใจบูชาได้ที่ Line @S7899 ผลิตภัณฑ์สีบอสโกมีคุณสมบัติโดดเด่นตัวสีทุกประเภทมีความแวววาวงดงามสีทองอร่ามจนเป็นที่สะดุดตาทนทานทุกสภาพอากาศแม้ในร่มหรือกลางแจ้งไม่ว่าจะเป็นงานสร้างใหม่หรือบูรณะใดๆก็ตอบโจทย์ได้อย่างยอดเยี่ยมคุ้มค่าคุ้มราคาผลิตภัณฑ์สีบอสโกผสมผงมุกถึง 3 ขนาดแถมเพิ่มความแวววาวด้วยการเพิ่มมุกทองลงไปอีกด้วยมองหาสีทองคำสีพ่นพระสีทาวัดทาศาลพระภูมิสีทาพื้นหรือสินค้าอื่นๆเกี่ยวกับวัดต้องบอสโกยืนหนึ่งในวงการของจริงบอสโกสีทองที่ดีที่สุดงดงามทนทานเสมือนทองคำเปลวแท้สนใจผลิตภัณฑ์สแกน QR Code ดูรายละเอียดได้ที่นี่
อาจารย์เชียงครับผมทราบมาว่าพระอุเชนเนี่ยไม่เคยย่าตาออกมาจากวัดสวนขันเลยทำไมวันนี้ถึงมาอยู่ที่นี่ครับอาจารย์
ก็ต้องตอบอย่างนี้ครับคุณโอมครับเมื่อตอนสมัยปี
ครับ
2558 โดยประมาณนะครับ
ครับ ครับ
อาจารย์ได้มีโอกาสไปที่นครศรีธรรมราชแล้วก็จดจำในสิ่งที่คุณพ่อเคยเล่าให้ฟังเรื่องบารมีของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์
อืม ครับ
ก็จึงได้ตั้งใจที่จะไปกราบพ่อท่าน
อ๋อ
แล้วก่อนที่จะเดินทางไปที่วัดสวนขันนะครับอาจารย์เคยได้ยิน
ครับ
ตำนานล่ำลือเกี่ยวกับเทพเทวาที่เป็นคู่บารมีท่านพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์
อืม
คือพระพิฆเนศ
อ๋อครับ
อายุเก่าแก่เป็นพันปีเชียว ชื่อว่าพระอุเชน
ครับผม
อุเชนภาษาใต้อะ
ครับ
เรียกช้าง
อ๋อแปลว่าช้างของภาษาใต้ครับ
อุเชนแปลว่าช้าง แปลว่าช้าง
ครับ
เสร็จตอนนี้อาจารย์ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าหากแม้นว่าข้าพเจ้าเนี่ยมีบุญสัมพันธ์
ครับ
ก็ขอให้ได้ไปสักการะเพราะว่านับถือพระพิฆเนศอยู่แล้วเนาะ
อาใช่
ก็ขอให้ได้ไปกราบปรากฏพอไปถึงที่เมืองปั๊บลูกศิษย์ที่พาเราไปอยากไปกราบพ่อท่านคล้ายพาไปกราบสรีระสังขารท่านทันทีเลยที่วัดธาตุน้อยอาจารย์ก็โอ้ได้กราบสรีระสังขารแล้วพระอุเชนอยู่ไหน
ครับ อ๋อ ครับ
เขาบอกว่าอ๋อพระอุเชนอยู่วัดสวนขัน
ครับผม
อยู่ที่กุฏิเดิมท่านพ่อ
อืม
อาจารย์ก็เลยได้เดินทางไปต่อ
อ๋อ
แต่ตอนนั้นไปถึงมันเย็นมากแล้ว
ครับ
คุณโอมเขาก็ปิดประตูหมด
อ๋อ
แล้วเราจะต้องบินกลับในวันนั้นนะ
โอ้โฮ
โอ้โห เราก็อธิษฐานจิต
ครับ
ว่าถ้าเกิดว่าข้าพเจ้ามีบุญวาสนาสัมพันธ์
อะฮะ
กับองค์พระพิฆเนศคู่บารมีพ่อท่านคล้าย
ครับ อืม
ก็ขอให้ข้าพเจ้าได้กราบได้ไหว้ในวันนี้ด้วยเถิด
อ๋อ
ปรากฏไปถึงที่วัดสวนขันเนี่ย
ครับผม
จะมีอีกหนึ่งตำนานเล่าว่า
ครับ
เวลาสรงน้ำหลวงพ่อเมื่อไหร่ก็แล้วแต่
อะฮะ
จะมีพญาเต่า
อ๋อ
ขึ้นมาสักการะองค์พ่อท่านด้วยเคยเป็นไวรัลนะมีเต่าปีนขึ้นบันไดอะ
โอ้โฮ เหรอครับ
ไปหาพ่อท่านคล้ายไปรูปเหมือนพ่อท่านคล้ายในโอกาสสรงน้ำ
โอ้โฮ
แล้วเขาก็จะกลับเข้าป่าไป
ครับ
ปรากฏว่าครั้งนั้นอ่ะเขาไม่กลับเข้าป่าเขายังเดินป้วนเปี้ยนอยู่ที่วัด
อาจารย์ยังเห็น
ยิ่งกว่านั้นเจ้าอาวาสบอกสงสัยรออาจารย์เชียง
อุ๊ย
ท่านบอกอาจารย์อย่างนี้
โอ้โฮ
อาจารย์ก็ยังไปรูปหลังมีรูปถ่ายด้วยนะ
ครับ
อาจารย์ก็เลย นิมิตดี
อืม
ก็เลยไปกราบท่านเจ้าอาวาส
ครับ
บอกว่า เจ้าอาวาสท่านครับผมขอเมตตากราบพระอุเชนองค์จริงหน่อย ท่านก็มองหน้าแล้วท่านก็มองไปที่เต่า เห็นผมไปเล่นเต่าก่อน
อืม ครับ
ท่านก็เลยล้วงเข้าไปในอักษะแล้วเอากุญแจให้กับเจ้าหน้าที่เปิดล็อกให้
โอ้โฮโชคดีมากเลยครับอาจารย์
นี่แหละเพราะทำทีอยู่ในเขตห่วงห้ามเพราะว่าพระอุเชนเคยโดนโจรกรรม
อ๋อ
จึงได้สร้างเนี่ยเห็นไหมเป็นแท่งคอนกรีตขึ้นมาตอนนี้ยกลำบากแล้วเมื่อก่อนเนี่ยมีเท่านี้ไง
โอ้โฮอ๋อตอนนี้เป็นแท่งคอนกรีตหนักเลยหนักเลยหนักเลย
หนักมากหนักมากยากแล้วก็อยู่ในห้องนิรภัย
อืม
อาจารย์ก็ได้ไปกราบเป็นครั้งแรก
ครับ
แล้วอธิษฐานจิตบอกว่า ข้าพเจ้าได้รับพรได้รับความสำเร็จจากท่านมากมาย
อืม
หากแม้ในครั้งนี้ข้าพเจ้ามาสักการะท่านแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นในชีวิตข้าพเจ้า
อืม ครับ
ข้าพเจ้าจะเผยแผ่บารมีพระองค์ท่าน
อืม
ก็ปรากฏว่านับจากวันนั้นสู่วันนี้ เป็นเวลาก็เกือบจะ10 ปีนะ อาจารย์ก็มีชื่อเสียง
ครับ
มีความสำเร็จไปสร้างวัดสร้างโรงเรียนไปสร้างโรงพยาบาลต่างๆอาคารโรงพยาบาลต่างๆล่าสุดก็เพิ่งไปสมาคมศัลยแพทย์แห่งประเทศไทย
อ๋อ ครับ โอ้โฮ
ก็สำเร็จ
หลังจากที่กราบพระอุเชนทร์วันนั้น
ถูกต้องก็เจริญขึ้นมาเรื่อยๆอย่างที่อาจารย์บอกครับเมื่อไหร่ก็ตาม
ครับ
ที่เรา ต้องการกำลังใจ
อืม
แล้วเราได้กำลังใจนั้นมาแล้ว
ครับ
อย่าหลงลืม
อ๋อ
จุดเริ่มต้น สิ่งที่เราบูชากราบไหว้จะเป็นความงมงายเพ้อเจ้อก็ได้
ครับ
จะเป็นความศักดิ์สิทธิ์เป็นปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตแค่ไหนก็ได้
อืม
คือการที่เราจดจำแล้วไม่หลงลืมบุญคุณได้แม้แต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นอย่างเทพไทยเทวาอย่างพระอุเชนอย่างองค์พระพิฆเนศคู่บารมีพ่อท่านคล้าย
อืม อื้อฮือ
อาจารย์ก็เลยตั้งสัตยาอธิษฐานเลยว่า
ครับ
ข้าพเจ้าจะขอเผยแผ่บารมีพระคเนศคือนำความสำเร็จที่เกิดแก่ข้าพเจ้าเนี้ยให้กับทุกๆคน
ครับ อือฮึ
ได้มีโอกาสเดียวกับข้าพเจ้าขอให้การอัญเชิญพระอุเชนมาเรือนพระปัณณวิชญ์ในโอกาสคเณศจตุรถี
อือฮึ โอ้โฮ
ในโอกาสสมโภชเรือนพระปัณณวิชญ์ธรรมสถานขอให้สำเร็จ
ครับ
คุณโอมเชื่อไหม ไม่คิดไม่ฝัน อยู่ๆท่านเจ้าวาดโทรมาตั้งแต่เช้า 6:30
ครับ
เมื่อประมาณปลายเดือนสิงหาคม
ครับผม
บอกอาจารย์เชียง อาตมาภาพพูดไม่ได้
อา
บอกมากไม่ได้แต่อาตมาภาพรู้สึกว่า วันที่15 กันยา
ครับ ครับ
องค์พระอุเชนจะไปที่เรือนพระปัณณวิชญ์นะ อาจารย์นี่ขนลุกเลยนะ
โอ้โฮ
แต่อาตมาภาพต้องทำเรื่องขอให้กับทางกรมศิลปากรทราบก่อน
โอ้โฮ
โอ้แล้วมันจะไปได้ยังไงเขาก็ถามเช็ครายละเอียดจะไปที่ไหนจะอะไรยังไงเขาก็ถามหมดตรวจสอบหมด
เพราะว่านี่เป็นโบราณวัตถุใช่ไหมครับอาจารย์
เป็นโบราณวัตถุ
เคลื่อนย้ายนี่ไม่ใช่ง่าย
ไม่ใช่ง่ายดังนั้นพอตั้งจิตอธิษฐานอย่างเงี้ย
ครับ
คุณโอมเชื่อไหม ภายใน3 วัน 7 วัน สิ่งที่ว่ายากกับง่ายดาย
ครับ อ๋อ
จนท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดเล่าให้อาจารย์ฟังบอกว่า ด้วยบารมีพระอุเชนบารมีพ่อท่านคล้ายท่านจะมาโปรดที่เรือนพระให้กับผู้คนจนทั้งหลายได้สักการะบูชาเป็นประวัติศาสตร์
โอ้โฮ
เพราะตั้งแต่อาตมาภาพ เป็นพระมาอยู่วัดสวนขัน
ครับ
40 กว่าปีก็ไม่เคยปรากฏมีการเคลื่อนย้าย แล้วก่อนหน้านั้นก็ไม่เคยปรากฏมีในกรมศิลปากรในการเคลื่อนย้ายพระอุเชนมากรุงเทพมหานครเหมือนกัน
ที่แรก
ครั้งแรกเป็นประวัติศาสตร์
ครั้งแรก
มารายการเหลือเชื่อ
อืมครับ
เราก็ต้องเล่าเรื่องเร้นลับใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
รู้นะจะถามเนี่ย
<chuckles> มีเรื่องเหลือเชื่ออะไรเกี่ยวกับพระอุเชนทร์บ้างครับ
ปาฏิหาริย์ตำนานบอกเล่ามีอย่างมากมาย
อือฮึ
เรื่องหนึ่งที่เป็นตำนานเร้นลับ
ครับ
เกี่ยวกับพระอุเชนหรือพระพิฆเนศองค์นี้ก็คือว่า
อืม
พระอุเชนเนี่ยหรือพระพิฆเนศเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยอยู่ที่ประกำพเนียดเมื่อก่อนนครศรีธรรมราชเขาจะคล้องช้างแล้วส่งช้างขึ้นมาที่เมืองหลวง
อา ครับผม ครับ
เพื่อใช้งานเพื่อเป็นของกษัตริย์บ้างอะไรบ้างตามตำนานเขากล่าวอย่างนี้
ครับ อืม ครับผม
เสร็จแล้ว เปลี่ยนบ้านแปลงเมือง
อืม
ไม่ได้มีการคล้องช้าง
อืม
ก็ปล่อยให้รกร้างกันไปื
อ ม
พระอุเชนก็หายสาบสูญ
อ๋อ
ปรากฏในบริเวณที่เคยเป็นประกำเก่านั่นน่ะ
ครับผม
ก็ได้ขึ้นมาเป็นศาลาว่าการบ้างเป็นอะไรบ้างอย่างที่เขาว่านะ
อืม ครับ
ชาวบ้านประกอบทำงานเลือกสวนไร่นา
อะฮะ
ก็จะอธิษฐานจิตว่าขอให้ผลหมากรากไม้ผลผลิตของการเกษตรตนเองเนี่ย
ครับผม
ให้อุดมสมบูรณ์ปรากฏเมื่อไหร่ก็ตามที่บนบานศาลกล่าวอธิษฐานจิต
อืม
จะได้หลายเท่าตัว
โอ้โฮ
ได้กำไรงาม
ครับ
ก็จะแก้บนด้วยการถวายเทียนสามขาถวายผลหมากรากไม้บ้าง
อา ครับผม
ปรากฏว่ามีนายคนหนึ่งก็บนบานศาลกล่าวเหมือนกัน
ครับ
โดยหันหน้าไปในที่ตำแหน่งที่เชื่อว่าพระอุเชนเคยประทับอยู่
อ๋อแต่ไม่ได้เป็นองค์ใช่ไหมอาจารย์
ไม่เห็นแล้วเพราะหายสาบสูญไง
อ๋อหายสาบสูญแต่เชื่อว่าประดิษฐานอยู่ตรงนี้อ๋อ
แถวๆนั้นแหละหรือหายสาบสูญอยู่แถวนั้นแหละ
ครับผม
ปรากฏว่าสำเร็จ
ครับ
แล้วลืมแก้บน
อ้าว
คืนนั้นทั้งคืนได้ยินเสียงช้างร้องเป็นที่น่าหวาดกลัว
โอ้โฮ
วันดีคืนดีปีนต้นไม้ไป
ครับ
จะตัดแต่งต้นไม้เก็บพืชผล
อะฮะ
ตกลงมา
ครับ
เดินไม่ได้
อ้าว
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะอุบัติเหตุที่มันเกิดกับเราต้นไม้นี่ก็ปีนมาตั้งแต่เด็กไม่เคยจะหล่น
อา
เอ๊ะหรือลืมแก้บน
ครับ
ก็เลยรีบขอขมาจัดแต่งพานขันห้าพานขมาไหว้กลางแจ้งกลางหาว
อ๋อ
หันหน้าไปทางทิศที่พระอุเชนประดิษฐาน
ครับ
ปรากฏภายใน3วัน7วันอาการเจ็บป่วยที่เดินไม่ได้หายเป็นปริดทิ้ง
อ้าว โอ้
จากนั้นตำนานนี้ก็ก่อนเกินหายไป
ครับ
จนอยู่ๆตำนานที่ไปล้อกับพระอุเชนต่อ
ครับ
กับพระพ่อไทยคาวจสิทธิ์เกิดขึ้นตรงนี้เลยก็คือกล่าวว่าเมื่อพระอุเชนเนี่ยสูญหายไปเมืองใต้เมืองคอนเขาก็น้ำท่วมเหมือนกันนะ
อืม อืม
ก็น่าจะมีการซัดไปพัดไปทางนั้นทางนี้
ครับ
จนกระทั่งอยู่ๆที่คลองของช้างกลางเนี่ยที่ฉวางเนี่ย
ครับผม อะฮะ
จะมีโค้งน้ำอยู่เป็นแม่น้ำ
อืม ครับ
ปรากฏว่าชาวบ้านจะไม่กล้าแจวเรือหรือพายเรือผ่านในช่วงเวลาโพเพ
อ๋อทำไมอะอาจารย์ฮะ
จะมีเสียงช้างร้อง
อ๋อ
ด้วยความที่มีเดชอำนาจมีพละกำลังร้องแบบ
อะฮะ
ด้วยเสียงพลานุภาพเป็นที่น่าหวาดกลัว
โอ้โฮ
ชาวบ้านก็จะกลัวเนาะ
ครับ
ไม่เห็นตัวช้างแต่ช้างร้องออกมาเป็นที่น่าหวาดกลัวหรือจะมีช้างตกมันชาวบ้านก็กลัวได้เหมือนกัน
ใช่ๆอา อาใช่สมัยก่อนอะเนาะครับผม
สมัยก่อน ปรากฏ
ครับ
เรื่องเนี่ยก็ไปถึง หูของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์
อ๋อ
ท่านก็เข้ากำหนดจิต ชะลอยจะเป็นเสียงของพระอุเชนว่าเสียงใต้
อ๋อ
ที่สูญหาย
อะฮะ
สาบสูญตามตำนาน
ครับ
ท่านก็เลยให้ผู้กำกับตำรวจที่เป็นลูกศิษย์ท่านเนี่ย ไปงมดูในบริเวณดังกล่าว
อ๋อ
ปรากฏว่าเจอว่ามีวัตถุบางอย่างอยู่ที่ใต้คุ้มน้ำนั้นจริงๆ
ครับ อืม
เนี่ย พระครูมาคนเฒ่าคนแก่มาเล่าให้ฟังในฟังมาตั้งเมื่อคืนนะฟังทั้งคืนเลยเนี่ย
โอ้โฮ
ยกขึ้นมาเท่าไหร่
ครับ
ก็ยกไม่ได้
อ้าว
หนัก ทั้งที่ท่านถามชาวบ้านก็บอกว่าองค์เล็ก
องค์เล็กอ๋อ
แต่ยกยังไงก็ยกไม่ขึ้นเนี่ยมองเนี่ยยก
ท่านอาจจะไม่ยอมขึ้นนะ
ไม่ยอมขึ้นปรากฏพ่อท่านคล้าย
ยอม ครับ
แจวเรือกันไปกับลูกศิษย์ลูกหาพายเรือให้ท่านพ่อพ่อท่านคล้ายก็บริกรรมนั่งอธิษฐานจิตจุดเทียนขึ้นมา ฝนกระหน่ำหน่อลงมาซัดอย่างหนักเทียนไม่ดับ
อุ๊ย
แล้วท่านก็อธิษฐานจิตสายสิญจน์
ครับ
แล้วให้ตำรวจกับลูกศิษย์ท่านลงไปคล้ององค์พระอุเชน
อา
ที่เจอ บอกถ้าเป็นพระอุเชน เป็นพระพิฆเนศเป็นพระอุเชนที่สูญหายไปจริง
ครับ
มีฤทธานุภาพกฤษดาภินิหารอยู่จริง
ครับ
ก็ขอให้ตามเราไปสร้างบารมีที่วัดสวนขัน
อ๋อ
ถ้าหากไม่ใช่ก็ขอให้หนักไม่ต้องไปด้วยกันวันนี้ละ
อืม
แต่หากจะไปก็ขอให้เบา
อา
สักพักท่านก็ให้ตำรวจนั้นลงไปงมกับชาวบ้านนั้นลงไปงมอีก
ครับ
ปรากฏรอบนี้ท่านก็ถามบ่าวนักไม้
อ๋อ
ลูกศิษย์ท่านก็บอก
บ่าวบ่าวเดอะบ่าวหนักไหม <chuckles>
บ่าวนักไม้ไว้ปรากฏลูกศิษย์ท่านตอบ
ครับ
เบา
อ้อ
ก็โยกกันขึ้นมาลอยกันขึ้นมาแล้วก็แจวเรือกันขึ้นเรือกันกลับวัดสวนขันเอาสายสิญจน์จูงกลับวัดสวนขัน
อ๋อ
ก็เป็นที่มาหลังจากเนี่ยชาวบ้านเล่าให้ฟังคนเฒ่าคนแก่ปู่ย่าตายายท่านเล่าให้ฟังมาให้อาจารย์ฟังเนี่ยนะ
ครับ อืม
ก็ตั้งแต่ที่พระอุเชนพระพิฆเนศองค์โบราณนี้
ครับ
ได้มาอยู่ในการดูแลปกปักรักษา
อืม
ของท่านพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์มาเป็นเทพประจำพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์
อืม ครับ
คำว่าวาจาสิทธิ์เกิดขึ้นตั้งแต่บัดนั้น คือพ่อท่านคล้ายให้พรใดบอกอะไรเป็นจริงทุกอย่าง
อ๋อ
นี่
เพราะพระอุเชนทร์อืมอาจารย์ครับแล้วพระอุเชนทร์ที่เมื่อกี้อาจารย์บอกเคยหายไปรอบหนึ่ง แล้วเราได้กลับมายังไงครับ
ก็อย่างที่ความที่ว่าท่านเนี่ยโดนโจรกรรมใช่ไหมฮะก็มีชาวบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
ครับผม อืม
พ่อแม่ปู่ย่าตายายให้ฟังว่าสมัยอดีตก่อนเจ้าวาดด้วยความที่ท่านองค์เล็กใช่ไหม
ครับ
บางทีพระสงฆ์องค์เจ้าก็น้อยในวัดไปเรียนบ้างไปอะไรบ้าง
อ๋อใช่ๆๆ
ก็แอบไปลักช่อเข้าใจว่าเนี่ยศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
ไปตั้งที่ใดแล้วเดี๋ยวจะได้ร่ำรวยเจริญ
ครับ
ปรากฏยกออกไปยังไม่ทันจะพ้นวัด ชัก
อ้าว
ลมบ้าหมูขึ้น
อ๋อ
ชาวบ้านเขาก็เลยทำแท่นศิลาแท่นคอนกรีตมา
อ๋อครับ
นี่ชาวบ้านเขาก็เล่าให้ฟังแต่ก็มีเรื่องเล่าหลายเรื่องกันแล้วแต่ใครจะคนไหนจะเล่าแต่อันนี้เป็นเรื่องที่อาจารย์ฟังแล้วถูกใจ
อืม อืม ครับผมอา <chuckles>
ก็เลยจำมา
อ๋อ แสดงว่าท่านก็ไม่ยอมไปไม่ยอมออกจากวัดสวนขันง่ายๆเนาะ
ถูกต้อง นั่นแหละก็แสดงว่าจะไปในที่ใดก็ต้องมีเหตุและผล
อืม อืม
จิตของเราสารตั้งต้นเราคือจิต
ครับ อืม
คือความนึกคิดของเราถ้าจิตของเราบริสุทธิ์สารตั้งต้นของเราบริสุทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนาจะเป็นไปได้การที่จะขอพรพระอุเชนหรือพระพิฆเนศโบราณนี้ให้สำเร็จเป็นจริง
ครับ อืม อืม อือฮึ
ต้องมีสัจจะ
อืม
คือมีความจริง พูดจริงคิดจริงทำจริง
อืม
2ต้องมีขันติคือความอดทนอดกลั้น
อืม ครับ
และ3สำคัญที่สุดคือความกตัญญู
อะฮะ
การสำนึกรู้คุณได้แม้แต่สิ่งที่มองไม่เห็นอย่างที่อาจารย์ได้เล่าให้คุณโอมฟัง
ครับ
ในวันที่อาจารย์ไม่มีอะไรอาจารย์ก็ต้องการกำลังใจไปกราบไปไหว้ท่าน
อืม ครับ
วันหนึ่งเราสร้างวัดสร้างวาสร้างโรงเรียนสร้างคนสร้างลูกศิษย์ลูกหาให้ได้ปัญญาได้มีปัญญาได้มีความสำเร็จในชีวิต
อืม อืม
ไปร่วมสร้างบุญกันเราก็ไม่หลงลืมว่าครั้งหนึ่งเราเคยไปขอพรท่าน
อ
แล้วเรามีสัจจะที่จะเผยแผ่บารมีท่าน
ืมจริง ครับ
ก็จึงเป็นเหตุการณ์ว่าขอให้ท่านได้มาเผยแผ่บารมีที่กรุงเทพมหานคร
อืม
ได้มาประทับได้มาวางพระบาทลง
อือฮึ
ในงานเทศกาลจตุรถีปี 2566 นี้ณเรือนพระปัณณวิชญ์ธรรมสถาน
โอ้โฮ อาจารย์
แล้วอาจารย์ยังอาราธนาว่าขอให้ญาณบารมีของพระองค์เนี้ยสถิตอยู่กับองค์รูปพระพิฆเนศทุกรูปที่อาจารย์ได้สร้างขึ้น
ยอด ครับ อืม
อยู่ๆลม
ลมมา
ดูลมต้นไม้ดูลมต้นไม้
ใช่ อาจารย์ครับแล้วเวลาคนที่มาขอพรพระอุเชนเนี่ยครับต้องขอเรื่องอะไรครับ
อาจารย์จะบอกเสมอว่า
อืม
เวลาที่เราปรารถนาสิ่งใด
ครับ
จงอย่าเอากิเลสหรือตัณหาไปล่อท่านไปโชว์ท่าน
อืม ครับ
อยากนั้นอยากนี้อยากนี้อยากนั้นเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะสำเร็จสักทีหนึ่ง
อืม
เวลาที่เราอธิษฐานเราจะไม่มีความรู้สึกนี้
อืม
การขอคือเราไม่มีอะไรแล้วรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะได้รู้สึกทุกข์รู้สึกไม่สบายใจ
ครับ อืม อืม อือฮึ
เรากำลังเดินผิดทางอยู่ไม่เรียกว่าอธิษฐาน
อืม
การอธิษฐานคือเรารู้สึกมีความสุข
ครับ
เราจะต้องรู้สึกยินดีกับความสำเร็จของตัวเองก่อน
อา
ว่าอะไรเป็นความสำเร็จที่เคยเกิดขึ้นกับเรา
ครับ
แล้วเราก็บอกกับองค์พระอุเชนพระพิฆเนศว่าข้าแต่องค์พระอุเชนข้าแต่องค์พ่อพระพิฆเนศ
อะฮะ อา
ความสำเร็จนั้นไม่มีรูปร่าง
อา
แต่เมื่อเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้ามีความสุขใจ
ครับ
ข้าพเจ้าขออาราธนาให้ท่านเป็นเทพแทนความสำเร็จ
อืม
และได้โปรดมาคุ้มครองข้าพเจ้าด้วย
อ
ข้าพเจ้าซาบซึ้งใจในความสำเร็จทุกประการที่เกิดขึ้นในชีวิต
ืม อืม
ข้าพเจ้ามีความปรารถนาประการหนึ่ง แม้นสำเร็จเป็นจริงขึ้นมาข้าพเจ้าจะสะดวกสบายในการสร้างบุญบารมี ขอให้ข้าพเจ้าจงได้รับอิสรภาพทางการเงิน
อืม
ให้ทานบารมีได้สะดวกสบายดูแลตอบแทนบิดามารดาได้สะดวกสบาย
ครับ
ข้าพเจ้ามีความปรารถนาประการหนึ่งขอให้ร่างกายข้าพเจ้าจงแข็งแรงปราศจากโรคภัยที่ประสบอยู่ในครั้งนี้
อา
ข้าพเจ้ามีความปรารถนาประการหนึ่งให้ได้รับอิสรภาพทางการเงินให้ได้โฉนดที่ดินนั้นกลับคืนมาสู่ข้าพเจ้าโดยเร็วพลัน
อา โอ้โฮดีจังเลย
เมื่อนั้นข้าพเจ้าจะฉลองด้วยการ ปฏิบัติธรรม
อา
ข้าพเจ้าจะฉลองด้วยการถวายผลไม้9อย่าง
อ๋อ
ข้าพเจ้าจะเฉลิมฉลองด้วยการทำอะไรก็ว่าไปสิ
โอ้ดีจังเลยครับอาจารย์แล้วมีของอะไรที่ควรจะไหว้บูชาท่านเป็นพิเศษไหมครับ
ได้ทุกอย่างผลหมากรากไม้เนยนมได้ทุกอย่างยกเว้นของคาวที่มีชีวิต
อ๋อ
หรือการนำมาแล้วแลกด้วยชีวิต
อ๋อ
นมมันคาวอ่ะมันออกมาจากสัตว์แต่มันไม่ต้องแลกด้วยชีวิต
อืมไม่ตายนะนั่นน่ะ
แต่ไข่ไม่ได้
อ๋อไข่ไม่ได
อะไข่มันแลกชีวิตไง
้เออใช่ๆเนาะ
อันนี้ก็คือที่เขาว่ากัน
ครับ
แต่ถ้าเป็นตำรับอาจารย์เชียง
อืมโอ้โฮ
ลูกศิษย์ลูกหาที่สำเร็จกันเนี่ย
ครับ
กล่าวขานกันเนี่ย
มีตำรับพิเศษตำรับอาจารย์เชียงคือ
บูชาด้วยความดีไปทำบุญคุณงามความดีอะไรมาบอกกล่าวท่านองค์พ่อเมื่อเช้าเนี่ยไปใส่บาตรมามีความสุข
ครับ
องค์พ่อเมื่อเช้าเนี่ยไปให้เงินบิดามารดามา
โอ้โฮ
องค์พ่อลูกปลูกบ้านให้พ่อให้แม่ได้แล้วองค์พ่อลูกสามารถดูแลครอบครัวลูกหลานได้ดีแล้วขอบุญนี้สำเร็จแก่องค์พ่อนะคือบอกกล่าวท่านเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่อะมีอะไรก็เล่าให้ท่านแล้วพระคเนศเป็นเทพที่แปลกที่สุด
ครับ อา อ๋อ ครับ
เรามีเทวรูปท่านอยู่นะ
อะฮะ
อย่าให้มีฝุ่น
อา
ความหมายคืออะไรไหม
คืออะไรครับอาจารย์
จับบ่อยๆ แตะบ่อยๆสัมผัสบ่อยๆให้อุณหภูมิของเราความรู้สึกของเราอะผ่านไปที่เทวรูปนั้น
อ๋อ ครับ
เทพองค์เนี้ยยิ่งสัมผัสแตะต้องยิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ความเชื่อของอาจารย์นะ
โอ้
แล้วมีอะไรก็บอกกล่าวท่านใครมารังแกอะไรก็บอกพ่อคุ้มครองลูกนะ
ดีจังเลยอาจารย์ ครับ
โดนรังแก สุขใจอะไรมาองค์พ่อขอบคุณนะวันนี้มีเรื่องดีแบบนี้
อ๋อ คุยกับท่านไปเลย
แล้วจะมีปาฏิหาริย์เยอะ
ดีจังเลยครับอาจารย์เคล็ดลับตำรับอาจารย์เชียงนี่ดีมากเลยครับไม่ต้องเสียตังค์ด้วยโอ้โฮ
ถูกต้อง ปฏิบัติบูชาดีที่สุด
ครับ
ดอกไม้บูชาบางทีเช้าเย็นก็เหี่ยว
อา อาใช่
ผลไม้3วัน7วันก็เหี่ยวแห้งถ้าไม่ไปแจกจ่ายแต่บูชาด้วยความดีมีแต่การพัฒนาจิตใจ
อืม อืมอาจารย์ครับทราบว่าพระอุเชนเนี่ยพิเศษมากคือออกมาได้วันนี้วันเดียวใช่ไหมครับแล้วหลังจากนี้ถ้าเกิดคนที่อยากจะมาไหว้พระอุเชนที่เรือนพระปัณณวิชญ์นี่สามารถไหว้ที่ องค์ใหญ่ได้เลยใช่ไหมอาจารย์
ก็อย่างที่อาจารย์บอก
ครับผม
อาจารย์ก็ได้อธิษฐานขออาราธนาเทวตานุภาพของเทวดาหรือพระพิฆเนศที่สถิตพระเชนนั้นนะให้มาสถิตที่องค์พระศรีปฐมพรหมด้วยเพื่อจะได้เผยแผ่บารมีของพระพิฆเนศ
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วถ้าเกิดใครอยากจะไหว้พระพิฆเนศหรือพระอุเชนองค์จริง
ครับ
ก็ต้องเดินทางไปที่วัดสวนขัน
อืม
วัดพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ที่นครศรีธรรมราช
อืมอาจารย์เชียงครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์เชียงมากๆครับขอบคุณครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสรัญชังสเสนังสพันธุงนรินทัง
ทุกคนพนมมือขึ้นมาตั้งใจ
ภริตานุภาโวสทารคตุติภริตวานเมตังสเมตาภะทันตา
เดี๋ยวเราร่วมกัน จุดเทียนธูป ซึ่งธูปได้จุดไปแล้วเดี๋ยวเรามาจุดเทียนชัยถวายองค์พระคเนศและจะได้เริ่มบวงสรวงเป็นลำดับไป
อยากให้พระอาจารย์เล่าเรื่องปาฏิหาริย์เรื่องเหลือเชื่อของพระอุเชนสักหน่อยครับ
เรื่องเหลือเชื่อหรือปาฏิหาริย์ของพระอุเชนเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจบางคน
ครับ
แม้แต่ตนเองแทบจะไม่เชื่อแต่ในที่สุดแล้วต้องเชื่อ
ครับ ครับ
เป็นเรื่องเล่าอาตมาก็บอกว่านี่เป็นเรื่องเล่านะแต่อาตมาไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะ
ครับ
อ้างชื่อในวันนี้ก็ได้ท่านอดีตท่านรองผู้ว่า
อ๋อ
รองผู้ว่านครนะ
ครับผม
ท่านสกลจันทรักษ์
ครับผม
ท่านไม่มีลูก
ครับ
อาตมาก็เล่าให้ฟังว่า ในสมัยก่อนท่านอดีตเจ้าวาดคือหลวงพ่อเดช
ครับ
ซึ่งเป็นศิษย์ของก้นกุฏิของพระท่านคล้ายเล่าให้ฟังว่า
ครับ
มีคนเป็นจำนวนมากเหมือนกันที่ไปขอลูก อธิษฐานกับพระอุเชนนะให้เอากล้วยไปจำนวนหวีหนึ่งแต่จำนวนมีจำนวน
อืม
ผล14ลูกนะ
ครับ
แล้วก็มีธูป8ก้านไปบูชา แล้วก็ออกชื่อออกนามของพระอุเชนในตรง แล้วก็บอกอธิษฐานขอบุตรธิดาผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีสักคนหนึ่งให้
อา ครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็เอากล้วยนั้นแบ่งมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ไปกิน
อ๋อ
ในท่านอดีตเจ้าวาดเล่าให้ฟังวิธีการต้องทำแบบนี้
ถวายไว้ครึ่งหนึ่งแบ่งกลับมาครึ่งหนึ่ง
แบ่งกลับมาครึ่งหนึ่ง
อา ครับ
แล้วก็มาให้มันร้อนผลน้ำกล้วยมันสุกแล้วก็กินวันละผลวันละผล
ครับ
เป็นไปได้เนี่ย
มีลูกเหรอครับอาจารย์
จะมีลูกมี
อ้าว โอ้โฮ
ปรากฏว่าท่านอดีตท่านรองผู้ว่านะท่านได้ถึง2 คนนะแล้วในที่สุดอาจารย์เชียงก็ได้กี่คนอ่ะ2 หรือ 3 3 คน
3 ครับแฝด 3เลยของอาจารย์เชียงอ๋อ
เนี่ย นั่นอาจารย์เชียงก็เริ่มอัศจรรย์ตั้งแต่ตอนนั้นที่
โอ้โฮ
มาเป็นครั้งแรกที่ว่าหลายปีมาแล้วนะ
ส
ที่พบกับอาจารย์เชียงอาจารย์ไม่เคยรู้จักมาก่อน
ส ครับแสดงว่าอาจารย์เชียงนี่ไปไหว้ตั้งแต่ยังไม่มีลูกเหรอครับอาจารย์โอ
ยังไม่มี นั่นแห้ละ
พระอุเชนเนี่ยครับ จริงๆท่านเป็นหินใช่ไหมครับหินทรายเหรอครับ
เป็นหินทรายแดงครับ
อ๋อหินทรายแดง
หินทรายแดง
อายุประมาณกี่
ประมาณ 1,600 กว่าปีนะ
โอ้โฮ
ครับ
1,600กว่าปี
1,600 กว่าปีถ้าเป็นบ้านเราทางใต้เขาเรียกเขาจะบูชาหมอเท่าครูหมอเท่าช้างก็คือบูชาพระพิฆเนศเนี่ย
อ๋ อ
ก็จะจัดทำพิธีใหญ่มาก
อ๋อครับ ครับอืม
ๆแล้วก็เป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งถ้ามีจากการพิธีบวงสรวงพระคเนศแล้วจะทำให้การจับช้างนั้นได้สำเร็จ
อ๋อ
นะมันเป็นอย่างนั้น
อยากให้พระอาจารย์เล่าเรื่องพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์สักนิดหนึ่งครับ
วาจาสิทธิ์พระท่านคล้ายนี่ใครๆก็ต้องรู้สึกว่างงกันทั้งนั้นแหละ
ครับ
ส่วนมากคนที่มีความประทับใจในวาจาสิทธิ์ของพ่อท่านคล้ายไม่ใช่อะไรอ่ะ
ครับ
ส่วนมากคือเรื่องลา
อ๋อ
ภหวยเบอร์อะไรพวกนี้
ครับ
อย่าว่าแต่ชาวบ้านโดยทั่วไปแม้แต่ ในระดับนายผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านน่ะ
อืม
ก็ยังงงสมัยในก่อนเนี่ยมีอดีตนายอำเภอระบินนานากุลนายอดีตนายอำเภอเฉวาง
ครับ
ท่านก็ สงสัยว่าเขาลือว่าร่ำลือว่าพ่อท่านคล้ายนี่บอกหวยได้
อืม
ก็เลยไปดูถาม ทีนี้ท่านไปรถจี๊ปนะ รถจี๊ปมันก็ ท่านไปสองคนนะจริงๆท่านไปสองคน
ครับ
อ้าวนายมาถึงที่นี่ถึงพอท่านทักกันหน่อยนายมาถึงที่นี่นะมาใครอ่ะ มารถไหนอ่ะมารถกี่ล้อ
อืม
พอท่านทักอย่างนั้น ท่านนายอำเภอบอกว่ามาคนเดียว
ครับ
แต่ว่า มีพนักงานคนขับรถมาช่วยขับอีกคนนึง
อา
จริงเหรอ เที่ยวมารถกี่ล้อ
ครับ
นายอำเภอมารถ4 ล้อ
อืม
เพราะท่านน่าจะเกินกว่านั้นมั้ง
อ๋อ
ในที่สุด ทำให้นายอำเภอระบินพอกลับไปอยู่ 2 วัน
ครับ
หวยออก 451นะ
อ๋อ
451
ครับโอ้โฮ
451คนบ้านๆเขาติดใจประทับใจว่า451 451เนี่ย มันก็คือเลขที่พ่อท่านเคยพูดกับนายอำเภอระบินท่านรถ4 ล้อแล้วก็ที่จริงมันรถมัน5 ล้อ
5ล้อมี
แต่รถมันก็คันเดียว
ครับผมอ๋อ
รถคันเดียว 451
ครับ
แล้วมียายคนหนึ่งไปขายเห็ดสามกล้า537นะ ต้องไปทวน
อ๋อ โอ้โฮ
ยายคนหนึ่งก็ว่า จะไปขอหวยพ่อท่านพ่อท่านบอกว่าโอ้อายุขนาดนี้แล้วเอา กกห้าวห้าวแล้วมาสานทำกระบุงมันก็ยังได้วันละลูกสองลูกนะ ขายก็ยังพอมีตังค์ได้จ่ายอยู่
ครับผม
กกห้าวห้าวแล้วมาแกลทวนกลับ966เห็นไหมเป็นอย่างนั้น
อ้าว โอ้โฮ โอ้โฮ
เนี่ย ก็คือเรื่องส่วนมากพวกท่านพูดจะไม่ออกตรงๆนะ
เจ๋งเลย
แต่จะมีตรงบ้างก็ในเป็นเพียงแต่บางครั้ง
ครับ อ๋อ
มีแต่บางครั้งแล้วมีครั้งหนึ่งโยมเขามาจากที่ไกลมาจาก ห้วยยอด
ครับ
พ่อท่านก็เลยถามว่ามาทำไม
โอ้โฮมาจากตรังเหรอครับโอ้โฮครับ
มาทำเพื่อโยม มาทำอะไรแม่ ส่วนมากพ่อท่านจะพูดดีนะ
อ๋อ
ผู้ชายพ่อกับพ่อบ้างแม่บ้างถ้ามีอายุมากกับพ่อแม่ไหม
อ๋อครับ อ๋อ
นี่อายุมากขนาดนี้แล้วแม่ไม่ต้องมาถึงที่นี่ก็ได้เลข2 3 ตัวเลยนะไม่ต้องมาหาที่นี่หรอกนะ
โอ้
ป
222
รากฏว่าหวยออก 222เลข2 3 ตัวเนี่ย
โอ้โฮ โอ้โฮ
คนเลยทึ่งนะนึกว่าพอท่านบอกหวยได้ไม่ใช่ นี่ก็คือเรื่องของความอัศจรรย์หรือวาจาสิทธิ์ของพ่อท่านคล้าย
ครับ
ที่เล่ามาเป็นเพียงแต่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
ครับ
ปริตานุภาโวสทารคตุติภริตวานเมตังสเมตาภะทันตา